สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันจันทร์ที่ ห้า มีนาคมนะคะ สำหรับเมื่อคืนวันศุกร์นะคะ ราคาทองคำก็ลดลงไป สิบสองจุดสี่ศูนย์ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าจุดแปดศูนย์ ราคาก็เคลื่อนไหวระหว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าจุดสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้าจุดสี่ศูนย์ นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ราคาก็ปรับตัวสูงขึ้นนะคะ ไปทำไฮที่หนึ่งบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะคะ แต่พอมาในวันพุธนะคะ ก็มีแรงขายทำกำไรนะคะ ราคาก็ปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรงนะคะ กว่า ร้อย เหรียญนะคะ แล้วก็แต่ rebound ขึ้นมาได้ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยการอ่อนค่าของเงินยูโรนะคะ แล้วก็การแข็งค่าของเงิน ยู เอส ดอลลาร์ประกอบกับการที่ ราคาน้ำมันปรับลดลงนะคะ แล้วก็เรื่องที่สเปนไม่สามารถทำตามข้อตกลงด้านการคลัง ที่ให้ไว้กับสหภาพยุโรปได้นะคะ แล้วก็การว่างงานของสเปนก็เพิ่มขึ้นมาก แล้วก็เยอรมันก็มียอดค้าปลีกที่ปรับตัวลดลงนะคะ ก็เลยทำให้ค่าเงินยูโรเนี่ยอ่อนค่า ค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่านะคะ เป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำเมื่อวันศุกร์ก็เลยปิดลดลงนะคะ ส่วนข่าวอื่นๆก็มีเรื่อง Moody ที่ปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของกรีซลงมาจากระดับ ซี เอ มาอยู่ที่ระดับ C นะคะ ซึ่งก็เป็นการปรับตาม Fitch Rating แล้วก็ เอส แอนด์ พี ที่ปรับมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ มีการประกาศตัวเลขยอดขาดดุลงบประมาณของอิตาลีนะคะ ในปี ห้าสี่ ที่ปรับตัวลดลงมากกว่าคาด ก็เนื่องมาจากว่า มีการขึ้นภาษีแล้วก็ปรับลด การใช้จ่ายลงนะคะ ก็เลยทำให้ยอดขาดดุลงบประมาณของอิตาลีเนี่ยปรับลดลงมากกว่าคาด มีเรื่องที่ผู้นำ ยี่สิบห้า ประเทศในสหภาพยุโรปนะคะ ลงนามสนธิสัญญาระหว่างรัฐบาลในเรื่องของการรักษาเสถียรภาพทางการ อย่างเป็นทางการนะคะ มีเรื่องที่รัฐบาลจีนปรับลดอัตรา การขยายตัวทางเศรษฐกิจปีนี้ลงมาอยู่ที่ระดับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูกราฟกันนะคะ ถ้าเราดูกราฟในรายวันนะคะ เราก็จะเห็นกรอบความเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ ที่อยู่ระดับ มีโอกาสลงมาที่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ได้นะคะ โดยถ้า ยังยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้ได้นะคะ เราก็ยังมีมุมมองเป็นบวกในสัปดาห์นี้นะคะ ว่าราคามีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันเจ็ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ถัดไปบริเวณ หนึ่งพัน ใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ ในในระยะสัปดาห์ ส่วนถ้าหากว่าไม่สามารถยืน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้เนี่ย โอกาสที่จะลงมาที่โลเดิมที่ทำไว้เมื่อวันพุธนะคะ ก็คือบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด แล้วก็ถัดไปบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ได้นะคะ ก็แต่ถ้ายังยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ ก็ยังมองว่าโอกาสที่จะไซด์เวย์อยู่ในบริเวณนี้นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก นะคะ ส่วนกราฟในราย วีคนะคะ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคาลงมาอยู่ที่บริเวณแนวรับนะคะ moving average เก้า สัปดาห์นะคะ กับ moving average สามสิบสี่ สัปดาห์ นักลงทุนในระยะกลางเนี่ยสามารถที่จะเข้าเปิดลองได้นะคะ ถ้าหากว่าราคาไม่หลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ ตอนนี้มีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า นะคะ ที่เส้น moving average เก้า สัปดาห์ แล้วก็ถัดมาก็คือ moving average สามสิบสี่ สัปดาห์นะคะ บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก นะคะ ถ้าหากว่ายังยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้เนี่ย เราก็ยังมองว่านักลงทุนระยะกลางระยะยาวเนี่ยสามารถเข้ามาเปิดลองได้อยู่นะคะ แต่ถ้าหลุดอย่างที่บอกแล้วนะคะ ว่าถ้าหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ย โอกาสที่จะเห็น หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ แล้วก็ลงมาที่บริเวณเส้น moving average ห้าสิบ สัปดาห์นะคะ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบหก ได้นะคะสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำในวันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ